สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สคูสู่คนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสวรรค์เนาะพี่น้องเมื่อนี้กับผู้แหละสิไปทางหน้าแม่ป้าผู้แหละเนาะเอื้อยของแม่อะไรสิไปดำนาซอยเพิ่นแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นดำได้หลายสำใดแล้วเนาะ ก็ไปกันอยู่สี่คนเนาะบ่าวลาวข่อยแล้วก็สาวพรบ่าวจอนแต่เพิ่นย่างไปก่อนแหละสุข่อยสิมาแหว่เบิ่งมะข้อก่อนเนาะเอาไปกินส้มเนาะ เมื่อนี้ก็ เมื่อคืนนี่ฝนตกเนาะตอนเช้าก็แดดแดด แดดคักกะลีพี่น้องเอ้ย แดดแห้งโพดเนาะมื้อนี้ ผู้เบาลาวเพิ่นอยู่ทางหน้า ขึ้นมะข้อ จะกินมะข้อสมๆหลังจากที่ขึ้นจากการตักบาตรเนาะหรือว่า ไปใส่บาตรมาเลย ฮ้อนคัก เบิ่งท้องผ้าเนี่ย เมื่อคืนนี่ฝนตกบังแห้งเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นอยู่สองเท่าเพิ่นเนาะ เพิ่นนอนหน้าประจำ มีบ่ มีอยู่บ่ บ่มี เออ อันนี้น่ะหลายอยู่แต่มันบ่ดกเนาะ เดี๋ยวนี้เอาผ้าหันเอาเลย <laughs> ให้มันกกนาเจ้าของ ลิงขึ้นต้นไม้ เชียวได้บ่เอาไม้ขึ้น
เล่มกันอยู่
ตกมาเสียบน้ำเขาซะเด้อ เก็บใส่กระเป๋าค่ะเอาไปกินส้มเนาะ
ถุงนี่ ไปเลย
ตำซั่วโอ้ยแซ่บเถอะพี่น้องเอ้ย
เอาไหม
ให้หมดลาวเพิ่นขึ้นก่อนเนาะ เราเก็บอยู่ใต้ทุน หลังจากที่เราเก็บมาข้อ แล้วแล้วเนาะก็ได้บ่หลายแล้วมันบ่มีไม้ขึ้นไปสูงก็ย่านเด้ น้อยๆหนึ่ง ตอนนี้เราก็มาฮอดนาป้าแล้วเนาะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สาวพรคุกเข่าใส่เลย
สบายดีพี่น้อง
อันนั้นก็เป็นบ่อจร
ลกก้าลกก้าจ้าสบาย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นี่เนาะอันนาแล้วก็ประมาณ20 กว่าอันอันน้อยๆสิพี่น้อง อันนี้อันนั้นเป็นเที่ยงเพิ่น อันนี้ สองเท่า เอาคือบล็อกอันนี้ซะ
ว่าแล้วให้ลบอีก
เออ ก็ยังลายอยู่เนาะ
ม่วนกาเลยเป็นกีบ
ก็ยังลายอยู่
สั่น
กามันแข็งดับม่วน
น้อยเหรอ โอ้หักมันน้อยเนาะเนาะ
นี่
แทงในมือได้
สองเท่า บรรยากาศกะโอ้แดดแท้ๆมื้อนี้ค่ะ แดดรีรอ
แดดแห้งได้มันแห้งบ่แดดเนาะ
อ่ะ ถึงคนกรุ๊บ หน้าแห้งดำมันแห้งดำกว่าเราอีก
นี่มันร้อนนะ
จักไปช่างกากะวังยาววังสั่นเนาะ
บ่พอโพยแล้วนี่
อันนั้นแห้งตัวนี้
บ่แม่นบ่พ่อโพยดอก
ตัวนี้คล้ายจะเป็นขีด
เอาบ้านแล้วมันบ่มีอันน้ำดอก
ขี้งูอ่ะ พอยเนาะพ่อเนาะ
ตุ่น มันกล้ามันบ่มีขี้ตุ่น
คือเก่าคือเดิมพี่น้อง
บ่เกี่ยวคะแนนน้ำมันพอดีมัน
แต่วังนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตมันจะ ลายกว่าอยู่นาข่อยเนาะ
ส่ำกัน
อันนี้ยัน มันบ่มีน้ำนะมันแห้ง
เฮามามื้อนี้ก็ยังบ่ได้ดำเนาะพี่น้องสิลกกาวก่อนเพราะว่ากามันบ่มีเนาะ ซุมผู้ชายเพิ่นก็ ผู้ใดย่างมาทางบ้านพอ สิไปตลาดเนาะ ไปหาซื้อแนวกิน แดดแห้งอะไรมาเนี่ย ก็ยังลายอยู่เนาะยังลายอันอยู่เขาได้เข่ากะ มันย่อมมาเยี่ยม ตายน้ำกะมีเข่าก็ได้ ตัวนี้น้องเอลิกานี่เนาะ
แดดแห้งแล้วบ๊ายบายแห้งแดด
แฮ มลังเลย ลกง่ายอยู่คันหวังมันมีน้ำเนาะ ป่วยป่วย
ประเด็นเอามาแต่ลงกลุ่มเลย ทำโต
อันนี้เป็นน้องเพิ่นเนาะพี่น้อง โอ้ มาล่างกระโต ปล่อยปลาอยู่6ถ้วยมีเงินซื้อ ถ้วยละ10,000ก็60,000ก็200 บาท
เอา จะเอาลูกโมสุกเขาที่ดำมาหุงเอาลูกโมสุกหันเขาเอาให้ ลูกโมสุกเขามากิน จะเอาลายเด้อ
บรรยากาศ
แล้วอยู่ในเถียงเราไปไปเก็บตื่นน้ำตักตื่น ไปก็คือ
เที่ยงคนพี่น้อง ก็อยู่ใกล้น้องก็สบายอยู่เนาะ สะดวกสบายอยู่ ลูกเพิ่นก็มีเนาะมีผู้เดียว แต่ว่าเพิ่นก็อยู่พู้นแหละอยู่ เมืองไทยผมจักเพิ่นอยู่บนได้ดอกพี่น้องบ่ค่อยได้ติดต่อมาดอก ก็มีครอบครัวของเพิ่นเนาะ คือว่าละช่วงนี้มันก็ลำบาก เฮ็ดหยังก็ลำบากโอ้เลิกบ่น้องนี่บ่
จุ่มกันนั่นเด้อ
แมลงเขาสิลงไปอาบ
เติบแล้ว
บ่ได้เอาน้ำอืบหรอวะ
บ่
แมลงเขาสิลงไปลิ่นพอ ตอนนี้เพิ่นก็มาล้างถ้วยเนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อยู่หน้าสองเท่า
เออ
เห็ดหน้าสองเท่านี่พี่น้องก็เท่าแล้วแหละอันนี้เป็นเอื้อยของแม่คอยเนาะ
กบเท่าแล้วพี่น่าจะเฮ็ดเวียกได้บ่ได้ เห็นละกลัวโอ้ย
เฮ็ดเวียกบ่ได้กันแล้วแล้วบ่คือตอนนี้เหือมีแห้งได้แล้ว เห็นหน้าก็ยังบ่กุ้มกินเลยพี่น้องเพราะว่าเนาะข้าวก็ยังแบบว่าก็สิได้นี่เฮ็ดไปก็นานเป็นนาแบบกินทรายใส่ปุ๋ยอยู่ดามสอบไปสิมันก็
นาโค เป็นนาโค
มันบ่งาม
<coughs> น้ำบ่ค้างอ่ะไหม
มัน น้ำบ่ค้าง ก็ แบบว่าได้10ปลายสอบ
มัดตะเหิ
10ปลายสอบก็คือว่าแหล้วมันมีแต่มิดรีบๆเนาะปีกายนี่
ง เขาบ่เต็มกองน้ำบ่มี
เวลาอัน สีออกมาโหลด
หอยเมษา
เหลือน้อยเดียวไหม
หอยเมษาพระเจ้า เขาจะบ่เต็มหอยข้างสีเราอะโก้ยแล้วยันตู่
สอบหนึ่งบ่เต็มมันทั้งสี่เบิดแต่หึงเพิ่นว่า
หูว่าท่านนี้ก็พอกินมา บ่ได้เพ่นเอ้ยพี่นาได้กว่านี้เขาค่อยกล้างาม แต่เก่าก็ยังไง
ปีกายนี่ก็มันบ่ได้งามเนาะ แต่ว่าเบิ่งตอนมันเขียวก็ว่างามอยู่มันเป็นหมากหั้นนะพี่น้องเขียวเบ้ามือว่องๆ
มันเป็นมากนะมันนั่นนะเป็นดวงด้านคอเขาบ่เต็มกล้อง ก็เลยพอไอ้เมชาเขาจะบ่เต็มมาทางชี้น้อยอันนี้เราอะเรายันตู่เอาเราบอกเทื่อสี่โอ้ยบอกเขาบ่ตู่ดอก วัดเข้าพอเต็มฉับ
กินน้ำใช่เดี๋ยวนี้
กินอันนี้น้ำพลตรงเอา
ก็เอากินน้ำในสร้าง
บอลสร้างบริกินได้ปะเนี่ยฝนตกแล้ว
ยามแรงพอเนาะ แดดพี่น้องวันนี้ก็แดดแดด ไปสิแลมีลูกผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ก็สิค่อนข้างลำบากในแหละเนาะลูกผู้เดียวก็บ่ได้อยู่เลี้ยงหั้นนะถ้าลูกผู้เดียวอยู่เลี้ยงก็ยังใครได้พอได้ช่วยเหือช่วยแหงนี่เพิ่นอยู่สองคนสำอยู่สองคนแหละก็บ่ได้เข้านอนเฮือนเนาะเฮือนก็มีอยู่ดอก
ก็ส่งข้าวมาไหม
เฮือนไม่เฒ่าค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่นอนนา มุกอยู่นาพี่
สบาย
มันบ่วุ่นวายกับไผ
สบายเงิน มีก็กินบ่มีแล้วก็อยู่
บ่มีก็กินแหม บ่มีก็บ่กิน จะกินเพียงแต่ละมื้อบ่
บ่มีแล้วกินพี่ทังกินน้ำไม้มาตอกไปแหละ
บางเทื่อก็เพิ่นเข้าไปหานะเฮือนนะเฮือนก็บางเทื่อก็บ่มีคำมีก็ให้เพิ่นอยู่
เธอก็ลูกหลานให้ไข่คือไปฮะแหละ เอาแต่ไข่ทอด
คำบ่มีก็บ่ได้บางเทื่อซุข่อยก็บ่มี
ลูกหลานมือยืนแล้วก็แล้ว เขาดีว่าโอ้ยไข่เพนมายืนตายแหละเรา ของกินของหย่ำอยู่น้ำมันหมด
ข่อยก็บางเถื่อก็บ่มีคือกันนะพี่น้อง แต่ถ้ามีก็ให้เพิ่นอยู่ เถื่อก็บ่มีเพราะว่าสุข่อยก็ครอบครัวใหญ่ คือว่าข้าวในเล้าสุข่อยก็มันก็สิใกล้เบิดแหละว่าง่ายก็เหลือบ่ฮอด10ช้ำ
คนหลายกว่าเขา
<laughs> คนหลายโอ้ยคนมีแต่กาแข่
เออ พอกิน <laughs> มีแต่กำลังกิน
ว้าโธ่
เออสองเท่าอันนี้ก็บ่ได้เปลืองบ่ได้เพิ่นหั่นเด้จุให้ก็ยังอันนั้นเต็มได้ มามื้อละกะอันคำบ่มีข้าวเย็นก็มื้อละสองกาคำมีข้าวเย็นก็ อันคำบ่มีข้าวเย็นก็สามกา เช้านี่แหละลงวัด เพาะข้าวพ่อใหญ่มึงลงวัดเด้อเฮ้ยวันชิน จะว่าลงก็อันนี้
คันปีหน้าข้าวจะค่อยงามก็ใครอยู่ดอกก็งามอยู่แต่บ่ฮู้ผลเม็ดมันสิหลายส่ำใดเนาะแต่ก็งามอยู่แถวดำก่อนนะแถวโน้นหายังบ่ปานใด
เออแถวลุบค่ะ แถวลุบพอได้อยู่ดอกลูก
แต่ว่ามันเสียหายหลายเติบอยู่คือดินทรายหลาย มันโนน
ไล่ทมอีกแล้วบ่ ถูกหน่อยใช่ไหม
มันโนนเบิด ตอนนี้สิเฮาก็ขึ้นจากทอนก้าเนาะทอนแล้วก็สิไปดำต่อบัดนี้ และยามมีเงินคำเบิดตัวนี้ก็สิซื้อมาให้อยู่จาก สอบหนึ่ง คำซื้อมาให้สอบหนึ่งก็สิกุ้มเติบอยู่แล้วว่าบัดนี้
วัด
ก็สิเฮิงเติบอยู่แล้วว่า
เข้ายังว่าโอ้ย เห็นว่าเบิ่งใต้ค่ะ เออ ทำกับบ่มีเลยได้บัด เราไปซื้อบันนนยางซองถ้วย ทำบ่มีแนวเกลือ
บ่แล้วในนาเขาก็บ่ได้เกลือ
มันมีปวก
บ่จักสิไปหาแห่งเกลือป้ามันกินธรรมชาติลงหมดแล้วแหละ น้ำห้อง อันนี้เป็นเถียงคนนอนอยู่นี่เนาะพี่น้อง
เออนอนประจำเออยากยาก
นอนประจำ ถ้าว่ายามแล้งเพิ่นกา
อ่ะ
กินน้ำในสางอะไรสางถึงก็จะขุดเอาฮะ
เออเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กันอยู่นะ งอดแงด
อยู่เฮือนก็คือเก่าอยู่หน้าดีแล้วสบายอยู่
สบาย ข้านยกคันไทยคันทีคนเฒ่าเลย
ยกเข้ายกออกเนาะ
นักเราของเราเห็นมันครบยัง
นักอะไร
อยู่น่าสบาย
ฮันเดเข้ากับพี่น้องเอ้ย
คนเฒ่า
ปีนี้บ่ฮู้สิงามส่ำใดเนาะผู้แลท่าบัด
นักเป็นเล็กอะไร
เทิงๆจักหน่อยท่ามันขึ้นกันเนาะอันนี้เพิ่นเฮาก็ดำวังบุดนนี่ดำก็ตายไปน้ำไปเดิน
โอ้ ยดำแหงดำโคเป็นเลยน้ำมันจะดี
ดำแห้งดำโขอันนี้พ้นเฮาก็ตกลงมานี่ได้พี่น้อง เพราะว่าน้ำตรงนี้คำมันบ่อิ่มน้ำอะไรมันจะบ่มีน้ำขัง
ใส่บลกอบบลกอบเราอะครับ
อันนี้ก็เป็นนาจากเหือแห้งเพิ่นหั่นแหละเนาะ จากเหือแห้งเพิ่นแต่เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเพิ่นก็ได้นาทงนี่แหละพี่น้อง เจ้าชื่อจักหมื่นก่อนนะ นาทงนี่
30,000 เออ 15,000
เออเพิ่นซื้อ 15,000 เนาะพี่น้อง ซื้อ 15,000 ก็บ่ได้หลายปานใดดอกนี่ แถวนี้แหละนี่ นี่ โอ้ คอมเมนต์เดี๋ยวนี้ก็ได้หลายอยู่ดอก 5-6 หมื่นพู้นแหละ แต่กี้ 15,000 แต่กี้นี่ คันแม่นเดี๋ยวนี้ คันแม่นเดี๋ยวนี้หา โอ้ย บ่มีเหื่อบ่มีแฮงเลยพี่น้องเอ้ย หากินใส่ปากก็ยังมาเดี๋ยวทรมานเลยนะ แบบว่าหายากเลยนะ บ่ค่อยแข็งแรงเนาะ คนบ้านนอกบ้านนา กินหยังก็บ่ค่อยได้กินดอกนะ บางเทื่อจะค่อยซื้อหยังมาก็แบ่งอยู่ เป็นไข่ เป็นแนวอยู่แนวกิน เป็นปูเป็นปลาเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์แล้วกดสั่นกระดิ่งเนาะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮา พบกันใหม่พี่น้อง คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี สวัสดีพี่น้อง